สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเดตในของตัวแอปพลิเคชันที่ไทยที่ได้ทำการถอนเงินไปนะฮะ สิบ ดอลลาร์นะฮะ ก็จะเป็นในของตัวคลิปที่ผมได้ทำการถอนก็คือตรงนี้เลยนะฮะ ถอนเงิน สิบ ดอลลาร์มูลค่า สามร้อยหกสิบ บาทอะไรประมาณนี้นะฮะ วันนี้นะครับก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าจำนวนเงินที่เข้าอ่ะมันเป็นยังไงกันบ้างและเข้าวันที่เท่าไหร่ในของตัวแอปนี้เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะถอนไปในของวันที่เราๆประมาณ วันที่เก้านะฮะ ก็อยู่เราๆนะฮะที่ผมบอกไว้เลยประมาณวันที่เก้านะในของตัวคลิปนี้ที่ผมทำการถอนไปนะฮะ โอเค เราไปดูเงินในของ PayPal กันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาในของ PayPal แล้วนะครับ เรามาดูในของประวัติการได้รับเงินหรือว่าได้ชำระเงินต่างๆนะ คือตรงนี้นะครับ ก็มาในของตัวแอป GAMEe ประมาณนี้นะฮะ กดเข้าไปได้เลยปื๊สนะฮะ นี่เลยคุณได้รับมาแล้วนะ สิบ ดอลลาร์นะจุดยี่สิบสอง สิบจุดสองห้า ยู เอส ดี ที นะฮะ <laughs> ยู เอส ดี นะฮะ ดอลลาร์จากในของตัวแอป GAMee ก็เงินที่ได้ชำระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเมื่อทำรายการประมาณ สิบห้านาฬิกาเนาะ ในของวันที่ สิบสอง นะ วันที่ผมได้รับเงินมาก็จะเป็นวันที่ สิบสอง ผมถอนวันที่ เก้า ก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช้เวลาอยู่แค่ สาม ถึง ห้า วันนะฮะ ผมก็ได้รับเงินละแค่ สาม วันผมได้รับแล้วนะ แต่หลายๆท่านก็อาจจะรอประมาณ ห้า วัน เจ็ด วันนะฮะ อาจจะนานขึ้นนะครับ แล้วแต่บางคนนะ เพราะว่าต้องรอให้เขาจ่ายนะฮะ มูลค่าของมันก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คิดว่าในณตอนนี้เงินบาทไทยน่าจะประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์มีมูลค่าประมาณ สามสิบห้า บาทกว่าๆนะฮะ สตางค์นะครับ ถ้าเงินเข้าแล้วนะครับ เขาจะทำการแจ้งมาทางอีเมลให้เราให้รู้ด้วยหรือว่าทราบด้วยนะฮะ ก็คืออีเมลของเขาจะมีประมาณนี้นะ ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลย นี่เลยนะ นี่ GAMee ได้ชำระเงินให้คุณแล้วนะครับ อยู่ที่นี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์จุดสองห้า ยู เอส ดี นะครับ ตามนี้เลยนะ เขาก็จะได้ทำการชำระเงินมาให้เรานะครับ ได้แล้วนะ ดูรายละเอียดได้ โอเค เดี๋ยวเราไปในของตัวแอปพลิเคชันที่ทำการหาเงินในของอ่าสิบ ดอลลาร์นี้กันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาในของตัวแอปพลิเคชันกันเลยนะฮะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะ และมาตรงที่ withdraw นะ withdraw ประวัติการถอนปุ๊บ ถ้าตอนแรกที่ผมถอนให้ทุกคนดูอ่ะ มันจะเป็นสี อ่า ส้มๆเหลืองๆ สีเหลืองๆนะฮะ ถ้ามันยังไม่จ่าย แต่ถ้ามันจ่ายปุ๊บ มันก็จะเป็นสีเขียวปุ๊บนี่เลยนะฮะ ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อย นี่จำนวนเงินที่ผมถอนไปได้รับมาในของวันที่ สิบสอง นะ ประมาณนี้กันเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า PayPal นะ ซึ่งเนื้อของตัวแอปนี้นะครับ ขั้นตอนในการทำงานวิธีในการทำงานต่างๆ ก็ง่ายมาก basic basic กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ เล่นเกมเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนหลักๆที่เรามักจะได้เงินดอลลาร์นะครับ ก็ได้จากการเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อน ตรงนี้เราจะได้รับเงินดอลลาร์นะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนของเราก็คือเราก็กดไปตรงที่รูปโปรไฟล์ของเรากันเลยนะครับ อ่ะ กดเข้าไป อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ มันไม่ขึ้นอ่ะ พอเราทำการกดเข้ามาแล้วนะ ให้เรามาตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม นี่เลยนะฮะ การเชิญเพื่อนก็อยู่ตรงนี้นะ เราเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลนะฮะ แล้วก็ได้รับ ห้าร้อย ตั๋วนะฮะ ส่วนตั๋วนี้ตั๋วเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ตั๋วก็คือทุกๆอาทิตย์อ่ะเขา จะเอาตั๋วเราไปลุ้นว่าเราจะได้รับเงินดอลลาร์ไหมนะฮะ ส่วนหลักๆถ้าใครมีตั๋วน้อยก็คงได้ยากนะ แต่ถ้าใครที่มีตั๋วเยอะๆก็มีสิทธิ์ได้เงินดอลลาร์นะครับ ประมาณ สิบ ดอล ยี่สิบ ดอล หนึ่งร้อย ดอล แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ ถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนกดเข้าไปได้เลย ปุ๊บนะฮะ มันก็จะพาเรามาในของตัวหน้านี้ อ่า เราแป๊บนึงนะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้เราทำการกดรับก่อนนะ กดรับก่อนนะฮะ อ่า กดจากเมนูข้างล่างนี้ก่อนนะฮะ มัน ถ้าเรากดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลย นี่รหัสเชิญของเรานะฮะ รหัสแนะนำของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนลิงก์ในการแชร์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดก็จะอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปนะฮะ ที่ผมขีดเอาไว้ให้นะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ไปได้เลยนะครับ นี่คือการเชิญเพื่อนนะฮะ ส่วนการเล่นในของตัวแอปพลิเคชันนี้นะฮะ ก็ง่ายๆ ตามที่ผมบอกไว้คือเล่นเกมหาตั๋ว แล้วก็รอนะครับ ให้เขาเอาไปลุ้นว่าเราจะได้รับเงินไหม ซึ่งการที่เขาจะเอาตั๋วเราไป เราต้องมีตั๋วขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ตั๋วนะครับ ผมมี แปดร้อยห้า แปดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ตั๋ว อันนี้คือยังไม่สามารถทำการเอาไปลุ้นเงินได้ เขาจะเอาไปลุ้นให้เราโดยอัตโนมัตินะฮะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องทางในการหมุนสปินได้รับเงินดอลลาร์นะครับ ทุกๆอาทิตย์เขาจะมีให้เราลุ้นว่าเราจะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่ง ดอลนะฮะ คือหมุนสปินตรงนี้ กดเข้าไปเนี่ย ถ้าเราทำการหมุนสปินจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ย คือ เรารู้เราลุ้นหรือว่าหมุนเข้าไปว่าจะได้กี่ดอลนะ ได้เงินดอลลาร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าจะได้น้อยหรือได้เยอะนะครับ ก็ทำการหมุนสปินเข้าไปได้เลย นี่เรียบร้อยฮะ มีประมาณนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะฮะ ตรงเมนูนี้ก็เมนูในการรับตั๋วเหมือนกัน กดเข้าไปแล้วก็กดรับเลยนะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่ผมว่าถ้าใครเล่นเกมแล้วได้ตั๋วเยอะๆ เอาไปลุ้นรับเงิน หรือว่าเขาเอาไปลุ้นให้เรานะฮะ ก็คือจากเมนูนี้กดเข้าไปได้เลยนะฮะ อ่า กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้กดเข้าไป นี่เลยนะฮะ ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครที่มีตั๋วเยอะๆนะครับ แล้วก็ติดอันดับด้วยนะฮะ อย่างเช่นว่าอันดับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง สามพัน จะได้รับอันนี้ ถ้าอันดับ สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบ ก็จะได้ หนึ่ง ดอลนะฮะ แล้วก็อันดับ หก ถึงอันดับ สิบ ได้ ยี่สิบ ดอล อันดับ อ่า สองถึงห้า ก็จะ ก็จะได้ หนึ่งร้อย ดอลนะครับ และอันดับหนึ่งก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ มีเพียงแค่นี้นะ ใช้ตั๋วในการแลกนะครับ เนื่องจากว่าเขาเอา ไปแลกให้เราโดยอัตโนมัติ เราต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น การเล่นเกมต่างๆ เมนูต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะ นี่ก็คือการลุ้น ลุ้นนะฮะ กดดูวิดีโอเข้าไปนะ เปิดชิซอว์ต่างๆอ่ะ นี่ก็จะมีชิซอว์ของมันนะครับ ให้เราทำการเปิดนะครับ โดยการดูวิดีโอจากตรงนี้ เพื่อลุ้นรับ หนึ่งร้อย ดอลนะฮะ ข้างล่างนี้ก็เหมือนกัน สิบ ดอลก็เหมือนกันนะฮะ นี่เลยนะ นี่ก็มีคนได้ไปแล้วนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลจุดห้าศูนย์นะฮะ เล่นเกมดูว่าเราจะเล่นเกมอะไร เราก็กดเข้าไปเล่นได้ เกมมีเยอะมาก เพียบกันเลยทีเดียวนะ ถือว่า เล่นกันทั้งวันนะฮะ ยังได้นะ ถ้าใครที่เป็นสายเกมจ๋าๆนะฮะ เป็นเกมมือมือถือนะฮะนะ มีเพียงแค่นี้นะครับในของตัวแอป GAMEE นะฮะ ซึ่งมันก็ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่ต้องใช้เวลาหน่อยละกันเนาะ นี่เลยอันดับหนึ่งโอ้โห หาเงินกันได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้นะ มีเพียงแค่นี้แล้วกันจริงๆ วันนี้เราก็มาทำการอัปเดตในการถอนเงินในของตัวแอป GAMEE ว่าได้รับเงินหรือยัง สรุปว่ายังจ่ายเงินตามปกติและจ่ายดีด้วยเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับ โดยการกดลิงก์จากใต้คลิป และไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่รหัสแนะนำต่างๆนะ ถ้าใครไม่รู้วิธีในการใส่รหัสเชิญต่างๆ ก็ไปดูในของคลิปวิธีในการสมัคร ซึ่งผมทำเอาไว้ให้แล้ว ให้ทุกคนกดเข้าไปและไปดูนะฮะ ว่ามันใส่ยังไงกันบ้างในของขั้นตอนในการสมัครต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขั้นตอนในการถอนเงินนะครับ ซึ่งการถอนเงินครั้งแรกมันจะมีการกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ซึ่งอาจจะค่อนข้าง งงๆนะถ้าใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจไปดูในของขั้นตอนในการถอนเงินได้ซึ่งผมอธิบายว่าตรงนี้ต้องใส่ยังไงกันบ้างตรงนี้ต้องใส่ประเทศอะไรต้องใส่ยังไงกันบ้างอันนี้ต้องไปดูแต่ขอย้ำนะครับว่าในของตัวแอปนี้ถอนเงินเข้าในของ PayPal เท่านั้นไม่สามารถถอนเงินเข้าช่องทางอื่นได้นะฮะโอเคนะ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยละกันบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ